แม่ลูก เมื่อกี้ยังนอนท่าเดียวกันอยู่เลย ฮะ พอแม่เดินเข้ามาเนี่ยเปลี่ยนท่าเลยใช่ไหม ฮะ ดูลูกเขาสิเนี่ย ใบตาลน่ะเขาอยู่ใกล้แม่แต่ใบตองอ่ะไม่ยอมมาอยู่ใกล้แม่เขา ใบตองห่วงกินใบตองอยู่ห้องของข้าวตังนะคะห่วงกิน แต่ใบตาลน่ะเขาอยู่กับแม่เขาเนี่ย หน้าตาน่าเอ็นดูมากดูนะคะนี่ น่าเอ็นดูมากๆเลย หน้าตาเขาเหมือนแมวเด็กตลอดเลยนะคะตลอดเวลาเลยนะคะ เนี่ยเหมือนแมวเด็กมาก น่ารักมาก ใครเอ่ยน่ารักจังเลยลูกแมวมาจากไหนเนี่ย เหมือนลูกแมวเลยลูก เหมือนลูกแมวจริงเลยนะคะดูหน้าตาเขาเหมือนลูกแมวเลย ใบตาล ใบตาลเหรอคะ หนูเหมือนลูกแมวน้อยเลยลูกหน้าตาป้องแบ๊วมากเลย ลูกแมวน้อยมาจากไหน เอ็นดูเขา น่ารักมาก ลูกของแม่แตงกวานะคะนี่ลืมตามองอยู่ ลืมตามองอยู่หน้าตาบ้องแบ๊วมากเลย มือสีชมพูเชียวดู มือเขา แม่เขา แม่เขาเนี่ย ลูกเขาน่ารักมาก หน้าตาเหมือนแมวเด็ก ไม่เหมือนแมวมีอายุเขาก็ปีกว่าแหละ ปีกว่า2 ปีน่าจะ2 ปีเนาะอายุ2 ปี2 ปีได้แล้วนะ ต้องถามพ่อบุญธรรมเขา <laughs> บุญธรรมเขาจะจำแม่น <laughs> แม่เกียงลูกเยอะเลยจำไม่ค่อยแม่น จะมี FC ท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นเหมือนพ่อบุญธรรมของใบตองใบตาลท่านจำแม่นเลยนะว่าใบตองใบตาลเกิดวันไหนวันที่เท่าไหร่ปีไหนนะคะท่านรู้ แม่เกียงก็หลงลืมๆเนาะลูกเยอะไงจำไม่ได้ ลูกสาวน่ารักมากเลยนะ ลูกสาวคนสวยน่ารักมากเลย ไม่อยากเอากล้องหนีจากหน้าหนูเลยหน้าหนูน่ารักมาก นี่นอนท่าเดียวกันเลยแม่ลูกเนี่ยท่าเดียวกันเลย ให้ดูท่าเดียวกันเลย นี่ เอ็นดูเขา มีอีกเยอะแยะมากมายที่เราช่วยไม่ได้ ชื่นชมสิ่งที่เราช่วยได้แต่ไอ้ที่ช่วยไม่ได้แม่เกียงก็ สุดความสามารถจริงๆนะคะ อันไหนที่ช่วยได้เราก็มองเขาด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความ ที่ดูแล้วมีความสุข ภาคภูมิใจดีใจที่ได้ช่วยชีวิตเขาและทำให้เขามีความสุขและเราเองก็มีความสุขอันไหนที่ช่วยไม่ได้เราก็ต้อง ทำใจไม่รู้ทำยังไง ช่วยพวกเขาไม่ได้น่าสงสารมากๆ แหมปลาทูปลาทูเล่นเบาๆนะลูกอย่าให้โดนพี่ดอกพี่พลอยนะ พี่พลอยนะลูกนะ พี่พลอยเขานั่งกระบะอยู่นะลูกถั่วพูเอ้ยปลาทูปลาทูตัวใหญ่มากโอ้ยเอ่ยชื่อลูกเอ่ยผิดผิดถูกถูกปลาทูกับ น้องพลอยนะคะนี่น่ารักมาก เนี่ยปลาทูตัวจะเท่ากันกับ กล้วยไข่ละกล้วยไข่ตัวใหญ่มาก จ้าเอ๋ ข้าวกล้องข้าวกล้องก็ตัวใหญ่ นี่ก็เล่นไม่เลิกอ้าวเลิกละพอพูดปุ๊บเลิกปั๊บเลย นอนนอน เล่นแล้วก็นอนเป่าพัดลม <laughs> รู้มากจริงเลยเล่นแล้วก็นอนเป่าพัดลม ดวงดีเอ้ย ไปแล้วเอา พี่โชกุนอย่าทำน้องลูก โชกุนอย่าทำน้อง มองอะไรกันเนี่ยฮะมองอะไรกัน อ่ะไปดวงเด่นไปเล่นต่อลูกไปไปเล่นไปดวงเด่นไปเล่นนะเห็นดวงดีเล่นอีกแล้ว ดวงดีเล่นอีกแล้วดวงเด่นไปเล่นมาลูกไป โอ้ยแม่ลูกยังไม่เลิกนอนท่าเดียวกันเลย นอนสบายใจเลยแม่ลูกอ่ะ น่ารักน่าเอ็นดู น้องพลอยปลาทู ดอกแก้ว กล้วยไข่แม่อยู่ไหนก็เฝ้าแม่ตรงนั้นลูกเอ้ย เฝ้าแม่ พอแม่ขึ้นมาบนนี้ข้าวสวยก็เรียกแม่ใหญ่เลย เรียกให้แม่ขึ้นไปหาไอ้แม่ลงไปหา แม่แทบจะเรียกร่างไม่ถูกแล้วลูกทางนี้ก็เฝ้าแม่ลูกทางนี้ก็อยากจะอยู่กับแม่ พอแม่อยู่แล้วก็ชอบกัน ตรงนี้กันนะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนไปหาข้าวสวยด้วยแล้วก็ไปทำคลิปทำอะไรก่อนนะลูกนะอย่างนี้กันนะลูก นะกินกันอิ่มแล้วนะลูกอยู่กันสุขสบายแล้ว ไม่ต้องติดแม่มากก็ได้เนาะ <laughs> ทำไมสตรองสตรองคนสวยเดี๋ยวแม่มานะคะ เลิกเล่นแล้วไปแล้ว นอนตกลงพื้นไม่มีใครช่วยเหรอ ฮะ ไม่มีใครช่วยซ้ำซากก็ไม่ช่วย ไม่มีใครช่วยเลย ฮะ นอนตกลงพื้นไม่มีใครช่วยลูกเลยอ่ะ ครับชมชาก็ไม่ช่วยเหรอ ชมชาก็ไม่ช่วยลูกเหรอ พี่เชษ พี่เชษครับ คนเก่งเนี่ยคนเก่งเนี่ยเอาลุกขึ้นมาอึ๊บอึ๊บเอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้ว อึ๊บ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 นี่ เก่งมากเก่งมาก โอ้ยใครเข้าห้องน้ำอีกละ เอ้ย เข้าสวยเข้าห้องน้ำอีกละโอ้โหดูท่าฉี่เขาหน่น นอนหงายท้องผึ่งเลยหน่นท่าฉี่เขา นอนหงายท้องฉี่นั่นนะ สวย สวยฉี่อย่างมีความสุข ท่าฉี่ นี่ ฉี่อย่างมีความสุขมีความสุขมากกับท่าฉี่ สวยเอ้ยสวยสวย ฉี่เยอะด้วยนะ โอ้โห ฉี่ก็มีความสุข ได้ปลดปล่อย เอ้าตกลงมาอีกแล้ว ชำชาไม่ช่วยเหรอ ชำชาเอ้า หัวชนกัน หัวชนกันเขาช่วยฉี่เสร็จแล้ว หัวชนกันเลยเหรอ ฮะ เนี่ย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 ชนกันชนกัน ชนกันรักกัน โอ้เขาสวยฉี่เสร็จแล้ว ชนกันรักกันนะ อ่ะเถิบขึ้นไปเถิบขึ้น อึบ เอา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  มีการเอาหัวชนกัน คุณจ้าเอ้ยน่าเอ็นดูจังลูก ฮะ น่าเอ็นดูจัง เอามาช่วยพิเศษเร็วคุณจ้ามาช่วยพิเศษเร็ว ช่วยพิเศษหน่อยช่วยพิเศษหน่อยเร็ว เร็วเร็ว อายาย สวยๆจะเอาอะไร อ่ะเสียดลุกลุกลุกอีกลุกอีก เออ อ่ะไปนอนกับส้มซ่า อึ๊บนอนกับส้มซ่านะ นอนด้วยกัน สวยไปด้วยละ นอนด้วยกันนะ กับส้มซ่า อยู่ด้วยกันนะลูก